อ่านะแล้วเรามาต่อกันกับอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับบอกว่าทำไมต้องเซ็นอคานจีมาร่วมทัพนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรแกรมเตะถี่ยิบเลยนะครับเดี๋ยวหลังจะไม่พอเอานะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยบอกถึงเหตุผลที่เซ็นสัญญากับมานูเอล อคานจีกับมาร่วมทีมนั้นก็เพราะมีปัญหาการบาดเจ็บในแนวรับโดยที่อเมริกลาปอร์ตครับอาจจะต้องพักยาวครับถึงอีกสองเดือนเลยนะครับ ลาปอร์ตครับเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าครับไปในเดือนกรกฎาคมและจนถึงตอนนี้เขาก็ยังกลับมาช่วยทีมไม่ได้แถมกองหลังอีกรายอย่างนาธานอาเก้เนี่ยก็มีปัญหาการบาดเจ็บด้วยนะครับ พวกเขาเนี่ยจึงเหลือเซนเตอร์แบ็กครับแค่สองคนเท่านั้นครับในตอนนี้นะและลงเอยด้วยการเซ็นสัญญากับอคานจีมาร่วมทีมจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับเพื่อเพิ่มตัวเลือกในแนวรับ มาฟังคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากันหน่อยเขาบอกว่า เออเรามีเซนเตอร์แบ็กอันสุดยอดอยู่สี่คนแต่บางครั้งอเมริกลาปอร์ตเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บ เขาดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็จะไม่หายกลับมาในหนึ่งหรือสองเดือน อาเก้เนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บบางอย่างเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเราจะทนใช้เซนเตอร์แบ็กสองคนกับตารางแข่งขันแบบนี้ไม่ได้หรอก นั่นประจวบเหมาะกับที่บรูเซียดอร์ทมุนด์พร้อมปล่อยอาคานจีย้ายทีม แถมเขามีประสบการณ์และดูเข้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างดี เมื่อถูกถามว่าลาปอร์ตจะหายกลับมาในตอนไหนนะเหรอเออ ผมคิดว่าลาปอร์ตจะพร้อมหลังจากพ้นช่วงเบรกทีมชาตินะแต่เราจะไม่เร่งเขาหรอก เขาบาดเจ็บหัวเข่าเป็นอาการเจ็บที่ลำบากเราต้องไม่ลืมว่าไอเมริกลาปอร์ตเนี่ยเล่นยังไงช่วงท้ายเกมของฤดูกาลก่อนโดยเฉพาะตอนเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดในตอนที่เราไม่มีตัวเลือกอื่นและเขาเนี่ยเล่นโดยที่มีอาการบาดเจ็บติดเนื้อติดตัวอยู่ ตอนนี้เนี่ยรูเบนดิอาสกับนาธานอาเก้ก็บาดเจ็บเหมือนกันนั่นเป็นอีกเหตุผลที่เราควรคว้าอาคานจี ดังนั้นเนี่ยจะไม่เป็นอะไรหรอก ลาปอร์ตมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกแต่ผมไม่ใช่แพทย์นะ อันนี้ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับโอ้โหบอกว่าเราต้องเสริมนะครับ แถมไม่พอครับกุนซือชาวสเปนิชครับอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยยังกล่าวถึงความสามารถที่อาคานจีทำได้นะครับก็เลยทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยสนใจครับเขาบอกว่า เออเราประสบโอกาสที่จะดึงนักเตะที่เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวมีประสบการณ์สูง perfect ตามสิ่งที่เราต้องการมีความเร็วขึ้นเกมได้ดีเรารู้สึกถึงสิ่งนั้นตอนลงสนามพบกับบรูเซียดอร์ทมุนด์ ผมชอบเขามากนะครับอันนี้ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับที่พูดถึงว่าทำไมถึงดึงมานูเอล อาคานจีมาร่วมทัพนะครับเพราะเขาสนใจในตัวของนักเตะรายนี้มานานแล้วตอนลงสนามพบกับบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ก็ต้องมาตามดูกันต่อว่าฟอร์มของอาคานจีจะเป็นยังไงในตอนนี้และบอกว่าตอนนี้เนี่ยกองหลังจะไม่พอเอานะครับเพราะว่าโปรแกรมเตะเนี่ยถี่ยิบเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยนะฮะ